สวัสดีครับคุณผู้ชมครับหลังจากที่ทำ เดินท่อนะครับแล้วก็ใส่ เต้า สำหรับทำปลั๊กไฟนะครับหน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะ นี่ครับผมฝังเข้าไปใน ตรงแนวกำแพงนะครับแล้วก็ส่วนท่อก็จะฝังท่อไว้นะครับ ฝังท่อลักษณะแบบนี้นะ นี่ครับ ก็คือว่า เห็นไหมครับแนวท่อเป็นลักษณะนี้คือเว้นช่วงไว้เวลาหย่อนสายไฟลงมาก็ตัวนี้ นะครับ ท่านผู้ชมครับนี่ก็เป็นขั้นตอนสุดท้ายในการเตรียมทำการฉาบนะครับจะมีการทำความสะอาดพื้นครับบริเวณพื้นที่เราจะทำการฉาบก่อนนะครับ เพราะว่าเวลาปูนหล่นลงมาเราจะเก็บขึ้นมาได้นะครับ ดูครับมีการทำความสะอาดพื้นนะ บริเวณที่เราจะทำการฉาบนะครับตัวนี้นะหลังจากที่ทำการ เดินท่อสายไฟเรียบร้อยนะตัวนี้ฝังแล้วก็ เอาปูน แปะอุดรูเรียบร้อยวางท่อเรียบร้อยตรงนี้ครับผมก็จะมีการ ทำความสะอาดพื้นบริเวณทุกห้องนอนนะ ห้องนอนทุกอย่างนะภายในอาคารนะผม ก่อนที่ทำการฉาบนะเพราะว่าเวลาฉาบแล้วปูนมันหล่นลงมาอะไรนี่จะได้เก็บกวาดขึ้นไปฉาบใหม่ได้ครับผม สะดวกในการทำงานด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่ในช่วงของการเชื่อมทำลานยืนนะเพื่อจะทำการฉาบ ถ้าเป็นในกรณีฉาบอย่างนี้ทำแบบมาตรฐานนะตอนนี้เป็นเหล็กเลยครับตัวนี้นะ เพราะว่าใช้ ทั้งอาคารในตัวนี้ และส่วนนี้ก็จะเป็นการเตรียมทรายครับเตรียมทรายและทรายเนียนมานะครับทำการผสมนะกับปูน เพื่อทำการฉาบนะ ท่านผู้ชมครับมาดูการใช้ทรายเนียนครับก็คือใช้ทรายเนียน1รถขึ้นนะรถครึ่งนะก็คือรถที่เข็นกันเล็กๆเนี่ย นะครับ1รถกับอีก1ครึ่งคันนะตัวนี้แล้วก็ปูนฉาบ1ลูกนะผสมกันนะครับตัวนี้ เพื่อทำการฉาบนะครับตัวนี้นะ เป็นทรายเนียนครับผมดำละ 3,000 ที่ซื้อมาเมื่อวานนะ นี่ ท่านผู้ชมครับเพื่อความรวดเร็วในการ เตรียมปูนทรายนะครับก็จะใช้2กระบะเลยครับผมนะ2กระบะเลยครับวันนี้ต้องฉาบเสร็จแน่นอนนะเพราะว่า2กระบะเลยนะ ใช้กำลังคนทั้งหมด4ท่านนะ ก็ใช้ลานยืนที่มีความแข็งแกร่งนะครับโดยใช้เป็นเหล็กกล่องนะ ครับเหล็กกล่องกำมะไนอย่างดีนะผม ส่วนห้องนอนนี้ก็เหมือนกันครับเก็บกวาดเรียบร้อยนะดูครับ กวาดปัดกวาดเช็ดถูอย่างดีนะดูนะ ดูครับดู ครับเกลี้ยงเก็บหมดเลยตอนนี้ ครับลานยืนครับลานยืน ที่แข็งแกร่งแข็งแรงนะตัวนี้ครับเชื่อมอย่างดีครับ ก็อย่าลืมครับเวลาเชื่อมเหล็กก็อย่าลืมใส่แว่นด้วยนะครับ เพื่อถนอมสายตานะ ก็ใช้ทราย1ดัมครึ่งนะตัวนี้ครับดัมเล็กเนี้ยดัมเล็กนี่ครับผม เป็นทรายเนียนนะทรายเนียน การนำถัง ควรใส่ปูนมานะครับไอ้ถังใส่น้ำมานะครับผมนะเตรียมน้ำสะอาดครับผมนะครับเตรียมน้ำสะอาดเพื่อที่จะ เทลงไปใน กระบะนี้นะครับแล้วก็ยกปูนมาใส่นะ ใช้ปูนยี่ห้อตาเสืออย่างดีครับผมว่าบ้านหลังนี้ไม่ธรรมดาเนี่ย เล่นยี่ห้อด้วยนะเนี่ย เล่นเสือเลยครับเล่นเสือ เสือ ซุปเปอร์ปูนซีเมนต์ผสมก่อฉาบเทนะ น้ำหนัก40 กิโลครับผมนะซุปเปอร์ตัวจริงนะ นี่ไม่ใช่เสือธรรมดาเสือลายด้วยครับเนี่ย ครับ พร้อมนะครับปูนทรายตอนนี้รอน้ำก่อนครับน้ำ รอน้ำนะครับ ท่านผู้ชมครับลานยืนนี้มีการเชื่อมกลางด้วยครับกันมันแอ่นนะ เพิ่มความแข็งแรงมากๆเลยตอนนี้ครับผมนะ ยืน2คนไม่เป็นไรครับผมสบายๆนิ่งๆเลย ท่านผู้ชมครับหลังจากนั้นก็จะทำการ เทปูนลงไปนะครับ1ถุงนะผสมกับทรายดำครึ่งนะดำเล็กนะ หลังจากนั้นก็จะคนทรายให้เข้ากับปูนครับ ยังไม่ใส่น้ำก่อนนะครับตอนนี้ยังไม่ใส่น้ำ คนทรายเข้ากับปูน คนปูนให้เข้ากับทรายครับตัวนี้ครับสองอย่างให้ประสานกันให้ดีๆครับ ด้วยชายฉกรรจ์หนึ่งท่านครับกับสุภาพสตรีหนึ่งท่านนะครับสองกระบะนะครับ ชมครับการฉาบจะใช้น้ำเป็นปริมาณเยอะนะครับ ก็จะมีการใช้ถัง200 ลิตรครับผมนะขนาดใหญ่นะครับ สำรองน้ำไว้นะครับตัวนี้นะ ดูครับผม สำรองน้ำไว้เวลาน้ำไม่ไหลจะได้มีน้ำใช้นะตัวนี้ อุปกรณ์การฉาบก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับมีถังเล็ก นะครับ ตะเกียง แล้วก็กระบะนะครับ3อย่างครับผมนะเครื่องมือหากิน นะครับ ตะเกียงกระบะถังเล็กนะ ถังเล็กใช้หลายใบหน่อยครับตัวนี้2-3 ใบนะเนี่ย มาดูนะครับ วิธีการผสมทรายให้เข้ากับปูน ผสมปูนให้เข้ากับทรายนะครับ ก็ใช้เป็นจอบด้ามเหล็กอย่างแข็งแรงนะตัวนี้ นะครับเพราะว่าเป็นงานที่ต้องใช้กำลังนะ ก็ยังไม่มีการใส่น้ำก่อนนะครับตอนนี้นะยังไม่ใส่น้ำก่อน ท่านผู้ชมหลังจากผสมปูนกับทรายให้เข้ากันแล้วก็จะมีการ ใช้น้ำที่สะอาดนะครับใส่เข้าไปนะครับเป็นน้ำประปานะ ค่อยๆหยอดลงไปนะครับ อาจจะแช่ไว้สัก15 นาที20 นาทีหรือเปล่าเดี๋ยวต้องดูกันต่อไปนะครับ ดูว่าคนแบบเนียนๆเลยครับผมนะโอ้คนได้สวยมากเนี่ย ดำเสมอกันหมดเลยเนี่ยดู ดูลานยืนนะครับดูครับ เนี่ยใส่เหล็กตรงกลางแล้วก็ ดามไว้ด้วยครับผมนะกันโยกครับตัวนี้ ขาก็กว้างนะดูครับไม่มีล้มครับผมนะ เหล็ก3อันเลยครับยืน ไม่มีพลาด ค้ำสองฟากนะดูครับค้ำสองฟากเลยซ้ายขวาเนี่ย ขยับดูครับ ไม่มีหงวยเลยครับพี่น้อง แน่นอนจริงๆ หลังจากใส่น้ำแล้วก็เริ่มคนเลยครับผมนะไม่มีการรอครับผมนะ เล่นเลยครับผมนะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ ใส่น้ำไปเรื่อยคนไปเรื่อยนะครับ ก็จะมีการ ผลิต เรียงไม้ครับเรียงไม้ผลิตเองนะ Made in Thailand ครับ แล้วก็การตั้งไม้กระดานนะดูครับตรงนี้30 บาทแต่ละ30 บาทพร้อมด้ามจับ เนี่ยถูเนียนๆก็จะมีการขัดหน้าไม้ด้วยครับผมหน้าไม้ให้มันลื่นๆนะ เริ่มได้ที่แล้วครับท่านผู้ชมครับ ก็จะเติมน้ำไปเรื่อยๆครับ พอเห็นว่ามันพอประมาณแล้วก็จะหยุดเติมน้ำแล้วก็จะคนให้ ท่านผู้ชมครับก่อนทำการฉาบก็จะมีการฉีดน้ำตามกำแพงที่เราจะทำการฉาบนะครับ ด้วยสายยางนะดูครับฉีดให้มันชุ่มๆ นะครับ ฉีดโดยทั่วของตัวอาคารที่เรา จะทำการฉาบนะครับจะมีการฉีดน้ำตรงกำแพงนะครับที่อิฐบล็อกนะที่เราจะทำการฉาบนะครับ เพื่อไม่ให้มันเวลาเราฉาบแล้วไม่ให้ ปูนที่เราฉาบ แห้งเร็วเกินไปจะทำให้แตกได้นะครับตัวนี้ครับเราจะต้องฉีดน้ำให้มันชุ่มๆก่อนนะครับป้องกันไม่ให้ปูนมันแตกนะครับเวลาเราฉาบนะครับตัวนี้จะช่วยได้นะตัวนี้ ฉีดน้ำให้ชุ่มๆนะครับตัวนี้นะ ดูครับดูครับนะครับฉีดชุ่มๆเลย ตรงนี้ก็จะไม่ทำให้ปูนที่เราฉาบ แตกนะครับคือจะให้มันแห้งช้าๆนะปูนจะแห้งช้า นะครับจะทำให้ไม่แตกนะไม่แตกร้าวนะครับ แล้วก็มีทำให้การยึดเกาะที่ดีด้วยนะครับตัวนี้นะ แล้วครับน้ำไม่แรงนะครับตอนนี้นะไม่ได้ปิด มอเตอร์นะครับ ท่านผู้ชมครับหลังจากที่ขัดเนื้อไม้เรียบร้อยแล้วก็จะมีการ ล้างด้วยน้ำให้สะอาดนะครับแช่น้ำก่อนนะครับ แน่นอนหลายขั้นตอนเนี้ย ท่านผู้ชมครับแช่น้ำกันไม่ให้มันแตกกันเวลาประกอบด้ามจับนะครับตัวนี้ แช่ไม้ให้มันอิ่มตัวก่อนนะตัวนี้ หลังจากผสมเสร็จแล้วก็จะมีการทิ้งไว้สักพักให้มัน หมาดๆก่อนนะดูครับดูให้มันเซ็ตตัวสักหน่อยนึง ทั้งสองกระดาษเลย หลังจากฉีดน้ำเสร็จแล้วก็จะมีการกวาดทำความสะอาดอีกรอบนะครับเพราะว่าขี้ฝุ่นที่จากกำแพงมันหล่นลงมาครับผมก็จะกวาดให้สะอาดอีกทีนะ โอ้โหเน้นๆเลยครับผมดู กวาดสองรอบกวาดไปรอบแรกแล้วนี่กวาดรอบสองแล้วเนี่ย ก็ฉีดน้ำให้ชุ่มๆครับ ทั่วบริเวณที่เราจะทำการฉาบนะครับน้ำชุ่มๆเลย หลังจากประกอบลานยืนเรียบร้อยแล้วก็จะมีการเคลื่อนย้ายเข้าไปในห้องที่ทำการฉีดน้ำเตรียมที่จะทำการฉาบแล้วนะครับตอนนี้นะ ลานยืนประจำที่แล้วครับตอนนี้นะ ท่านผู้ชมครับอุปกรณ์ทุกอย่างที่เราจะนำไปใช้งานก็จะมีการ เอามาจุ่มน้ำให้เปียกๆก่อนครับ เพื่อสะดวกในการ ล้างครับตอนที่ล้างจะได้สะดวกนะตอนนี้ครับผม จุ่มน้ำมันเปียกๆก่อนนะ เดี๋ยวห้องเนี่ยถ้าแห้งเกินนะปูนมันจะเกาะตรงที่เราใช้งานนะ ท่านผู้ชมครับตอนนี้ถึงขั้นตอนของการลงมือแล้วครับตอนนี้ ก็จะทำการฉาบจากด้านบนก่อนนะครับด้านบนนะลงมานะครับตัวนี้นะ แล้วแต่ครับสะดวกครับปาดขึ้นปาดลงแล้วแต่ท่าใครท่ามันนะตัวนี้ นะครับ นะเรานี้เราไม่สงวนลิขสิทธิ์นะครับ เห็นไหมครับ การทำความสะอาดพื้นดีมากเลยครับเพราะว่าเวลาปูนหยดลงมาข้างล่างเยอะๆนะเราสามารถ เก็บขึ้นไปฉาบซ้ำอีกรอบได้นะตัวนี้ครับ ตรงพื้นเห็นไหมครับมันจะหยดมาเรื่อยๆนะ เราก็สามารถเก็บกลับขึ้นไปทำการฉาบซ้ำได้นะตัวนี้ครับ ดูครับ ด้านบนนะดู ก็คือว่าฉีดน้ำตรงกำแพงก่อนแล้วก็ผสมปูนแล้วก็มาฉาบนะครับตัวนี้เครื่องมือก็จะต้องจุ่มน้ำก่อนนะครับ ดูครับ ดูลีลาครับดูลีลาครับ ก็มีการปาดจากข้างล่างขึ้นมาข้างบนนะเห็นไหมครับ นะ ครับลีลาไม่ธรรมดานะดูครับ นะ ดูครับโปะหนาๆเลยนะดู ก็จะมีแผนกฉาบแผนก ยกปูนมานะครับนะแบ่งสรรปันส่วนเรียบร้อยตัวนี้ครับผมนะ ท่านผู้ชมครับ บ้านหลังนี้นะครับ เนื้อที่ 80 ตารางวาครับ 2 ห้องนอน 1 ห้องโถง 1 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว ตรงนี้ใช้เวลาฉาบประมาณ 1 อาทิตย์เลยครับพี่ นะใช้เวลาเป็นอาทิตย์เลยครับตัวนี้ฉาบ